สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับผมเป็นเรื่องราวเสียงจากคนหลังบ้าน อยากจะมาแชร์มาเล่านะครับให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้รับฟังกันครับ นอกจากบรรดาเหล่าแม่บ้านที่ทาง Number One Cleaning Service จัดส่งเพื่อดูแลความสะอาดที่หน้างานของลูกค้าแล้ว เรายังมีทีมงานคุณภาพที่คอยประสานงานดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ผลงานออกมาราบรื่นและเป็นไปตามความคาดหวังของลูกค้า และนี่เป็นเสียงจากคนหลังบ้าน เมื่อได้ก้าวขาเข้ามาร่วมชายคาเดียวกับบริษัท Number One Cleaning Service ครับ เราไปรับฟังกันครับผม
สวัสดีครับ ผมรัฐนะครับ นายจักรพัฒน์แตงแย้มนะครับดำรงตำแหน่งนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการนะครับ ดูแลโซนพัฒนาการนะครับ เฉลิมพระเกียรติสุขุมวิทนะครับ สิ่งที่ผมได้รับจากบริษัท Number One นะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ คือการบริหารคนนะครับ ข้อ สอง การบริหารเวลา ข้อสามนะครับ การพัฒนาบุคลิกภาพตนเอง ข้อต่อไปนะครับ การพัฒนาการทำงาน การไตร่ตรอง การวิเคราะห์งานนะครับ การแก้ไขปัญหา การพัฒนาการชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การรู้จักเลือกคบคนที่จะช่วยให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างมีคุณภาพนะครับ สุดท้ายนะครับ ทางบริษัท Number One Cleaning Service นะครับ เปิดประสบการณ์นะครับ และสนับสนุนทุกสายงานให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มนะฮะสุธีมีน้อยปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการดูแลโซนพระรามสองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ได้รับจากการทำงานกับ Number One ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ สิ่งแรกที่ได้รับจากการทำงานตั้งแต่วันแรกๆนะครับ คือสังคม ครอบครัว การทำงานที่ดีมากนะครับผมตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงพนักงานด้วยกันนะครับ ให้การต้อนรับอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น เหมาะสมกับคำว่าครอบครัวอย่างแท้จริงนะครับ ได้เรียนรู้และพัฒนาชุดความคิดนะครับในด้านอารมณ์นะครับ การทำงานรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันในมุมมองที่ดี การสร้างความคิดในเชิงบวกนะครับผมมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะในด้านการบริหารการจัดการกับผู้คนหลากหลายรูปแบบนะครับผมได้รับการพัฒนาวาทศิลป์นะครับ การพูดคุยการเจรจาผ่านลูกค้าที่ได้พบเจอในทุกๆวันนะครับผมมีโจทย์สุดท้าทายความสามารถหลากหลายปัญหาจึงเกิดการพัฒนาและกระตุ้นความต้องการด้านการที่จะเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้การสร้างแผนงาน การวางกลยุทธ์ต่างๆ ที่จะต้องใช้ถือเป็นการเพิ่มทักษะในตนเองได้เยอะมากนะครับผมสรุปแล้วนะครับสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก Number One เหมือนโรงเรียนสอนวิชาต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพีครับ จิรายุแก้วปัญญาครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าที่ฝ่ายปฏิบัติการครับ ดูแลในโซนรัชดารามอินทราครับผม สิ่งที่ผมได้รับจากบริษัท Number One Cleaning Service ครับ ข้อแรกครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีโอกาสร่วมงานกับบริษัทอื่นๆ หลาย ๆ บริษัทครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทางฝ่ายบริหารเนี่ยจะไม่ค่อยเปิดรับความคิดเห็น เปิดรับคำแนะนำจากเด็กวัยรุ่นยุคใหม่อย่างผมสักเท่าไหร่นัก ทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าที่จะแสดงออก ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในการพัฒนาองค์กรครับ แต่เมื่อผมได้ร่วมงานกับทาง Number One Cleaning Service ทางฝ่ายบริหารเนี่ยเปิดรับทุกความคิดเห็น เปิดรับทุกคำแนะนำ ทำให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาองค์กรครับ ซึ่งข้อนี้ทำให้ผมภูมิใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของ Number One Cleaning Service ครับ ข้อที่สองครับผม หน้าที่ความรับผิดชอบที่ทาง Number One Cleaning Service เนี่ยมอบหมายให้ทำให้ผมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความเป็นผู้นำมากขึ้น รู้จักอดทนอดกลั้น พร้อมจะฟันฝ่าทุกเรื่องราว มองปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย อยากจะเอาชนะทุกอุปสรรคครับผม ซึ่งในอดีตเนี่ยผมไม่เคยมีความคิดเหล่านี้เลย ข้อสามครับผม นอกจากเรื่องงานแล้ว ทางฝ่ายบริหารของ Number One Cleaning Service ครับ ยังคอยชี้นำสิ่งดีๆ ให้คำแนะนำดีๆ เพื่อพัฒนาชีวิตเด็กเกเรเกเรคนหนึ่งที่อยากจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในวันข้างหน้าด้วยครับผม ข้อสุดท้ายครับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการเข้ามาอยู่ในครอบครัวของ Number One Cleaning Service ก็คือมิตรภาพดีๆ จากทั้งฝ่ายบริหาร ทั้งเพื่อนร่วมงาน หรือในตัวแม่บ้านหลายๆคนครับ ทำให้ผมคิดถึงคำคำหนึ่งที่เคยมีคนพูดให้ผมฟังในอดีตนะครับ คำคำนี้ก็คือ โรงพยาบาลใหญ่ๆ ไม่จำเป็นจะต้องมีหมอฝีมือดีเสมอไป บางทีคลินิกเล็กๆ ก็อาจจะมีหมอที่เก่งๆ เยอะแยะไปก็เป็นได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรากรยอแสงนะครับดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการนะครับผมดูแลในโซนของเคหะบางพลีนะครับ บางพลีนิคมอุตสาหกรรมบางโพแล้วก็คลองส่งน้ำนะครับ ได้อะไรจาก Number One นะครับหนึ่งนะครับได้รับโอกาสในการทำงานนะครับ พร้อมปรับปรุงการพัฒนาตนเองนะครับ เช่น การสื่อสารความคิด การวางแผนนะครับ รวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมสองนะครับไม่ปิดกั้นนะครับ ความคิดทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมนะครับ ช่วยเหลือพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนนะครับผมข้อที่สามนะครับการเติบโตในองค์กรนะครับ อยู่ที่ความตั้งใจนะครับ ความทุ่มเทในการทำงานนะครับ ทุกคนสามารถก้าวหน้าได้นะครับ ไม่ได้วัดอายุงานนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของตนเองนะครับผมสิ่งที่ผมให้กับองค์กรนะครับ ได้ใช้ทักษะนะครับ ความรู้นะครับ ความสามารถที่ได้รับฝึกฝนนะครับ ช่วยเหลือองค์กรพร้อมพัฒนานะครับ เปลี่ยนแปลงให้ตามยุคตามสมัยนะครับ พัฒนาคนรุ่นใหม่ให้มีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อสร้างการเจริญเติบโตขององค์กรต่อไปครับ ขอบคุณครับ